ราศีสิงห์ฟังทางนี้สำหรับใครที่กำลังรู้สึกหมดหวัง เหนื่อยล้ากำลังรอคอยบางสิ่งที่ยังมาไม่ถึง หรือแม้แต่กำลังถามตัวเองว่าชีวิตจะดีขึ้นเมื่อไหร่ ขอให้คุณมาฟังทางนี้ก่อนครับ ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน สิ่งหนึ่งที่ยังคงมั่นคงเสมอ คือพลังของความหวังและศรัทธาในสิ่งดีงาม และในวันนี้ช่องธรรมะสร้างสุข ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงที่จะปลุกความเชื่อ ความมั่นใจ และความอบอุ่นในใจคุณให้กลับมา โดยเฉพาะชาวราศีสิงห์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ที่จะเสริมพลังชีวิต และเปิดทางสว่างในใจคุณ เพราะเราเชื่อว่า ธรรมะเปลี่ยนชีวิตได้ แม้เพียงวันละไม่กี่นาที ก็อาจเป็นจุดเปลี่ยนทั้งชีวิตของใครคนหนึ่งได้จริงๆ ท่านผู้ฟังครับ วันนี้เราจะมานำเสนอดวงชะตาชาวราศีสิงห์โดยโหราศาสตร์สากล ผสมผสานกับโหราศาสตร์ไทย และหลักของพลังงานดวงดาวที่สัมพันธ์กับจักรวาลราศี เพื่อสังเคราะห์แนวโน้มดวงชะตา ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ชาวราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดมาพร้อมพลังแห่งผู้นำ ผู้ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา แม้ชีวิตบางช่วงจะดูเหนื่อย อ่อนล้า หรือเหมือนไม่มีทางออก แต่อย่าลืมนะครับ สิงโตแม้จะพัก แต่มันไม่เคยสูญเสียศักดิ์ศรี ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์กำลังเปิดทางให้ผู้ที่ไม่ยอมแพ้ ผู้ที่ยังกล้าฝัน และเชื่อมั่นในสิ่งดี ช่วงเวลานี้คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง โอกาสใหม่กำลังเดินทางเข้ามา สิ่งที่รอคอยอาจปรากฏขึ้นในวันที่คุณแทบจะถอดใจ อย่าละทิ้งความเชื่อ แม้โลกจะสั่นไหว แม้ผู้คนจะเปลี่ยนไป แต่จงมั่นใจว่าบุญกุศลที่คุณได้ทำจะไม่ทอดทิ้งคุณแน่นอน ขอเพียงคุณยังเชื่อในสิ่งดี ขอเพียงคุณยังไม่ปิดใจต่อพลังแห่งบุญ ขอเพียงคุณเปิดรับธรรมะเข้าสู่จิตใจ ช่องธรรมะสร้างสุขจะอยู่เคียงข้างทุกท่าน เราจะไม่ใช่แค่ช่องหนึ่งใน YouTube แต่เราจะเป็นแสงหนึ่งในใจที่เตือนให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้เดินคนเดียว และสิ่งดีๆยังรอคุณอยู่เสมอ ท่านผู้ฟังครับ ดวงชะตาและโชคลาภโดยรวมของชาวราศีสิงห์ช่วงกลางปีถึงปลายปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด พลังของดวงดาวกำลังส่งสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลง ในช่วงเวลานี้หลายราศีจะพบว่าชีวิตเริ่มมีการเคลื่อนไหวทางด้านการเงิน การงาน และความสัมพันธ์ ผู้ที่หมั่นสั่งสมบุญ มีความคิดในทางบวก และไม่หยุดพัฒนาตนเอง จะเป็นกลุ่มที่ได้รับผลตอบแทนจากฟ้าดิน และกฎแห่งกรรมเร็วที่สุด โชคลาภดวงกำลังเปิดทางให้ผู้ที่กล้า และศรัทธา ลาภลอย โอกาสใหม่ๆ และเงินทองมักจะมาถึงในจังหวะที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ ใจของผู้รับ ถ้าใจเปิดรับด้วยศรัทธา ไม่ติดลบ ไม่ลังเล โชคดีจะปรากฏให้เห็นแน่นอน ความเชื่อเกี่ยวกับโชคลาภที่มีพลังมากได้แก่ การสวดมนต์ก่อนนอนทุกคืน โดยเฉพาะพาหุงมหากา และคาถาเงินล้าน การทำบุญให้กับผู้ล่วงลับและเจ้ากรรมนายเวร การให้ทานกับสัตว์จรจัด เช่น แมว สุนัข นก หรือสัตว์ที่กำลังตกทุกข์ ท่านผู้ฟังครับ สำหรับดวงชะตาสาวราศีสิงห์ช่วงนี้ พลังจักรวาลกำลังเข้าข้างคุณ ในช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีโคจรส่งผลดีอย่างยิ่งกับราศีสิงห์ โดยเฉพาะในเรื่องการงาน โอกาส และชื่อเสียง คุณอาจได้รับข้อเสนอใหม่ ได้แสดงศักยภาพในสิ่งที่ถนัด และมีผู้ใหญ่สนับสนุน สาวราศีสิงห์ การเงินจะมีโชคทางการเงินแบบไม่คาดฝัน บางคนมีโอกาสได้เงินก้อน มีคนมาอุปถัมภ์ หรือได้รับของมีค่าจากผู้ใหญ่ หรือแม้กระทั่งจากผู้ใหญ่ใจดีที่คุณไม่คิดว่าจะช่วย ความรัก สาวราศีสิงห์ เสน่ห์พุ่งแรง โดยเฉพาะผู้ที่ยังโสด มีโอกาสพบคนใหม่ที่มีสถานะดี เป็นที่พึ่งพาได้ คนมีคู่แล้วจะรู้สึกเข้าใจกันมากขึ้น หวานชื่นกว่าเดิม แนวทางรับมือกับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาสำหรับสาวราศีสิงห์ ตั้งใจทำบุญเสริมดวง ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง เช่น ถวายหลอดไฟ เทียน หลอดไฟในโบสถ์ หรือเติมน้ำมันตะเกียง อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร และเปิดทางโชคลาภ วางเป้าหมายให้ชัดในช่วงนี้ โอกาสจะมาไว และไปไว สาวราศีสิงห์ควรตั้งเป้าหมายให้แน่นอนไม่โลเล ถ้ามีอะไรที่คิดว่าจะทำมานาน นี่คือเวลาทองที่เหมาะที่สุดในการเริ่ม เปิดใจรับคำแนะนำจากผู้ใหญ่หรือที่ปรึกษา เพราะช่วงนี้มีเกณฑ์มีผู้ใหญ่ผลักดัน ถ้ารู้จักวางตัวดีและรับฟังจะก้าวหน้าไวเกินคาด ดูแลรูปลักษณ์ให้สะอาดสดใส พร้อมพบเจอโอกาสดีๆ เพราะเรื่องดีๆมักจะมาในวันที่คุณพร้อม อย่าปล่อยให้โชคดีเดินผ่านไป เพราะความไม่พร้อมนะครับ ข้อคิดเสริมพลังสำหรับสาวราศีสิงห์ โชคดีเกิดขึ้นได้กับคนที่กล้ารับมัน ด้วยใจที่เปิดกว้าง คุณคือคนมีพลังในตัวเอง อย่ากลัวที่จะเปล่งประกาย ท่านผู้ฟังครับสำหรับดวงชะตาผู้ชายราศีสิงห์ช่วงนี้ การงานกำลังถึงจุดเปลี่ยนสำคัญ งานของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นการโยกย้าย เปลี่ยนตำแหน่ง หรือได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ที่ใหญ่มากขึ้น มีโอกาสได้ร่วมงานกับคนเก่ง หรือเจ้านายให้โอกาสพิสูจน์ฝีมือ คำว่าอยู่เฉยๆไม่ได้อะไร ใช้ไม่ได้กับช่วงนี้ คำแนะนำกล้าคิดกล้าทำและกล้าขอ ถ้าคุณเชื่อในสิ่งที่ทำจะมีคนเห็นค่าและยื่นโอกาสให้แน่นอน การเงินผู้ชายราศีสิงห์มีเกณฑ์รับทรัพย์ไม่คาดฝัน คุณมีดวงลาภลอยจากผู้ใหญ่ ลูกค้าหรือแม้แต่การลงทุนเล็กๆที่จู่ๆก็ปัง หรือมีผู้ใหญ่สนับสนุนทางการเงิน บางคนได้หนี้เก่าคืนหรือมีคนคืนบุญแบบที่คาดไม่ถึง เคล็ดลับผู้ชายราศีสิงห์หากมีโอกาสเสี่ยงโชคให้ลองเสี่ยงเบาๆโดยตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับบ้านเลขที่ทะเบียนรถหรือวันเกิดของแม่ความรักผู้ชายราศีสิงห์คนโสดกำลังเนื้อหอมมีคนแอบชอบหรืออยากเข้าหาแต่ยังไม่กล้าส่วนคนมีคู่แล้วต้องระวังอารมณ์หงุดหงิดง่ายทำให้เข้าใจกันผิดได้ง่ายควรใจเย็นและใช้เหตุผลให้มากกว่าความรู้สึก วิธีเตรียมตัวรับโชคใหญ่ให้เต็มกำลังของผู้ชายราศีสิงห์ หนึ่ง เสริมดวงด้วยการถวายของมงคล เช่นธูปเก้าดอกน้ำมันตะเกียงผ้าไตรจีวรหรือพระพุทธรูปทองแหลงเล็กๆตั้งจิตอธิษฐานขอเปิดทางโชคลาภการงานความสำเร็จ สอง ทำบุญให้กับผู้บิดามารดาหรือผู้มีพระคุณเพราะดาวบุญของคุณจะเปิดเมื่อทำบุญกับบุคคลสำคัญในชีวิต ยิ่งทำด้วยใจยิ่งส่งแรงให้ดวงพุ่งเร็ว สาม ใส่เสื้อผ้าสีมงคลเสริมดวงสำหรับผู้ชายราศีสิงห์วันจันทร์สีแดงวันพุธสีอมวันศุกร์สีทองหรือเหลืองหลีกเลี่ยงสีเทาดำในวันที่ต้องเจรจาเรื่องสำคัญ สี่ คาถาเสริมโชคให้สวดก่อนออกจากบ้านณชาลีตินมะพะทะสวดเก้าจบช่วยเปิดทางเมตตาเจรจาราบรื่นและดึงดูดโชคลาภ สรุปสำหรับชายราศีสิงห์งานเปิดโอกาสใหม่อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง เงินมีโชคลาภและผู้ใหญ่สนับสนุนเตรียมตัวรับโชคด้วยบุญการตั้งเป้าหมายและความกล้าโอกาสมีไว้สำหรับคนที่กล้าเสี่ยงและเตรียมพร้อม ท่านผู้ฟังทุกท่านครับเรามีข้อคิดส่งท้ายมาฝากทุกท่านด้วยครับ โชคชะตาไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆแต่เป็นผลจากใจที่ศรัทธาบวกการกระทำที่มั่นคงหากวันนี้คุณตั้งใจดีทำดีพูดดีคิดดีแม้ดวงชะตายังไม่เปิดโชคดีจะเดินเข้ามาในวันที่คุณไม่ต้องวิ่งหา ขอขอบพระคุณทุกท่านจากใจจริง ที่ติดตามรับฟังช่องธรรมะสร้างสุข ขออนุโมทนากับทุกความศรัทธา และทุกความตั้งใจที่ท่านเปิดใจรับฟังธรรมะในวันนี้ ขอผลแห่งบุญกุศล และแรงส่งจากธรรมะที่ท่านได้รับ จงเป็นพลังให้ชีวิตของท่าน พบเจอแต่สิ่งดีๆ ในทุกวันของชีวิต ขอให้มีแต่ความสุข ความสงบเย็นใจ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา มีโชคลาภเงินทองไหลมาไม่ขาดสาย สุขภาพแข็งแรง ครอบครัวอบอุ่น มีแต่ความรุ่งเรือง โดยเฉพาะชาวราศีสิงห์ ขอให้ดวงชะตาของท่านสว่างไสวเหมือนพระอาทิตย์ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ร่ำรวยความสุข ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทอง และได้รับความรักความเมตตาจากผู้คนรอบข้างอย่างล้นหลาม หากธรรมะจากช่องนี้ยังมีประโยชน์กับท่าน ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องธรรมะสร้างสุข เพื่อให้เรายังได้เป็นเพื่อนร่วมทางของท่านในทุกๆวันแห่งศรัทธา ขอให้ท่านมีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรม เจริญรุ่งเรืองทั้งทางกาย ใจ และโชคลาภ สาธุ